ฮัลโหล
ฮัลโหล
ยาย
ทำไมอีกอะ
<laughs> เนี่ย อยากให้ยายสอนทำมันเนี่ยปาท่องโก๋สังขยายายทำเป็นปะ
ทำไม่เป็นไม่เคยทำไม่เคยเห็น
เอาเหรอ ยายทำไม่เป็นเหรอ
ไม่เป็นไม่เคยทำ
เอาเหรอทำไม่เป็น
ปาท่องโก๋ไม่เคยเห็นเขาทำด้วยว่าเขาทำไงแต่
อ๋อยายก็ทำไม่เป็นด้วย งั้นงั้นยายเรามาทำพร้อมกันไหม
ฮะ
เราเรามาทำไปด้วยกันไหมยายเราเรามาเรามาเรียนทำปาท่องโก๋ไปด้วยกันไหม
ไปเรียนที่ไหน
เรียนในเน็ตเรียนในเน็ตเหมือนยายยายสอนทำกับข้าวมาเยอะแล้วเดี๋ยวคราวนี้เคสอนบ้างดีไหมเปิดเน็ตแล้ว
แล้วยายจะทำได้เลยยายจะจับเป็นคู่อย่างของเขาได้ไง
ได้เดี๋ยวเคอัดคลิปอัดคลิปวิธีทำปาท่องโก๋
<laughs> ไม่ได้แน่แน่ไม่ไปแน่หัวไม่ไปแน่
เอาลองดูลองดูอ่ะเดี๋ยวเคบอกทีละขั้นตอนอ่ะ
ทำยังไง
อ่ะอ่ะเดี๋ยวเคบอกนะวิธีแรกนะในเน็ตเขาบอกว่าให้ร่อนแป้งกับสาลีอเนกประสงค์ยายรู้จักไหม
เออ
แป้งสาลีอเนกประสงค์นะผงฟูแล้วก็เบกกิ้งโซดาใส่ใส่ลงไปในกระมังก็ได้ผสมผสมลงไป
แล้วแล้วแล้วใส่กี่มาน้อยเขาจะมีสูตรกะ
อ่ะเขามีเขามีเขาบอกว่าแป้งเนี่ยสามถ้วยผงฟูนี่ช้อนชาหนึ่งแล้วก็เบกกิ้งโซดานี่ครึ่งช้อนชาแล้วก็ใส่ยีสต์แห้งลงไปด้วยแล้วก็ไปคนๆกัน
ใส่อะไรแห้งนะ
ยีสต์ยีสต์แห้งยีสต์
อ๋อ
เคยเคยเห็นปะยีสต์
ไม่เคยเห็นอะ
ไม่เคยเห็นนะอ่า ยายดู
ทำอย่างอื่นไม่ได้เลยทำยากๆอย่างเงี้ย
<laughs> ปาท่องโก๋ปาท่องโก๋ก็ ง่าย ง่ายแล้ว
ไม่เคยดูก็ด้วยเห็นนวดแป้งยังไงทำยังไงก็ไม่เคยเห็น
อ่ะ นี่ไงเดี๋ยวเคนนวดให้ดูเลย เดี๋ยวเคนนวดให้ดู
<laughs> แล้วยายจะไปเห็นได้ไงอ่ะ
ก็เนี่ยเดี๋ยวอัดคลิปให้ดูไงเดี๋ยวเคอัดคลิปให้อยู่อัดคลิปแล้วก็ส่งให้ยายดู
เออ
อ่ะเดี๋ยวเรายายฟังนะยายฟังก่อนนะทีนี้ผสมน้ำอุ่นยายน้ำตาลทรายเกลือแล้วก็น้ำมันพืชอย่างละสองช้อนโต๊ะมั้งทีนี้ก็เทเข้าไปที่กับแป้งแล้วก็คนให้เข้ากันแล้วก็นวดด้วยมือหรือเครื่องนวดแป้ง นวดมือหรือนวดเครื่องแป้งก็ได้นะยาย นวดแป้งสิบนาทีแล้วก็เอาผ้าชุบน้ำเนี่ยหมาดๆมาคลุมแป้งไว้แล้วก็พักเออพักแป้งไว้หกชั่วโมงหรือข้ามคืนเลยป่ะยาย
ก็นั่นเลยต้องหมักเอาไว้ไงหมักค้างคืน
เออเออหมักค้างคืนเหมือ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 นเอาแป้งที่เราหมักไว้ไว้ค้างคืนนะฮะก็เอาแป้งผงผงมามาโรยมาโรยเพื่อมันจะได้แบบตัดได้ง่ายๆอ่ะยาย แล้วก็ใช้ไม้แตะน้ำเปล่าแล้วแตะตรงกลางแป้งอะไรวะเนี่ยจากนั้นนำแป้งอีกชิ้นมาประกบซ้อนกันเบาๆอ๋อมันเหมือนตรงนี้มันเหมือนจะเป็นคู่ยายเหมือนทำให้เป็นคู่วิธีทำให้เป็นคู่
ก็ต้อง ก็ทำให้เป็นคู่ไง
เออวิธีทำให้เป็นคู่เหมือนเอา
ทำให้เป็น
เอาน้ำเปล่ามาแตะไว้ตรงกลางแล้วเหมือนเอาเอาสองสองอันมาเชื่อมกันอ่ะ
หมอตัดตัดตัดแล้วถึงเอามาแปะกันใช่ไหม
บางๆตัดกัน ใช่ใช่ใช่แต่ว่าตรงที่แปะกันอ่ะถ้าจะแปะให้อยู่มันต้องเอาน้ำเอาน้ำมามาเชื่อมไว้ตรงกลาง
เออ
มันก็จะแปะได้แล้วก็ทีนี้ก็ตอนทอดใหญ่ก็ใส่น้ำมันพืชลงไปใช้ไฟปานกลางแล้วก็หย่อนหย่อนแป้งที่เราเตรียมเมื่อกี้ ก็ทอดเลย ทอดก็พอให้มันเหลืองๆกรอบๆสุกๆก็ เอาขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันแล้วก็กินได้เลย เหมือนมันเหมือนมันจะยากตรงตรงเตรียมแป้งอย่างเดียวละยายถ้าเรามีอุปกรณ์เรามีสูตรสัดส่วนพอมันก็คงแบบอร่อยตามตามสูตร
แล้วจะทำทำไมเนี่ย
มันเป็นโฆษณายายวันนี้
อ๋อ
<laughs> วันนี้
โฆษณาปาท่องโก๋
ไม่ใช่โฆษณาปาท่องโก๋โฆษณาเครื่องเขาเรียกเครื่องอ่าตีแป้งอเนกประสงค์
อ๋อเครื่องนวดน่ะ
เครื่องนวดแป้งยายใช่เครื่องนวดแป้งมันชื่อว่า Bosch
ชื่ออะไรนะ
Bosch
บอส
Bosch มันอ่านว่า B O S C H อ่านว่า Bosch
B O S
C
C F
C H ไม่ใช่ X H
C F
C H H H หยังอ่ะ
B O S C S
อ่านว่าไงนะยาย
อ่านว่าบอส ใช่ไหม
<laughs> ใช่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  มันเป็นเครื่องตีแป้งแบบ ใช้ได้หลายอย่างเลยยายมันแบบตีแป้งก็ได้ปั่น
ตีแป้งตีไข่
คั้น ตีไข่ได้คั้นเหมือนส่วนใหญ่แบบทำขนม
อ๋อ
เอาไปทำขนมเอาไว้คั้นน้ำคั้นผลไม้ไว้ปั่นอะไรพวกเนี้ยมันเหมือนมาทำได้หลายอย่าง
ปั่นผลไม้
อย่างยายนี่ถือว่าเป็นแม่อเนกประสงค์ไหม
ไม่รู้
<laughs> ฮะ
แม่เด็กประสงค์นี่เป็นไงยังไม่รู้เลย
อเนกประสงค์ก็คือแบบว่าทำได้ทุกอย่างไงสารพัดเป็น
ก็คงจะเป็นอย่างนั้นมั้ง
เอาเป็นอย่างนั้นใช่ไหมเพราะตาเสียตั้งแต่แม่เคเล็กๆใช่ไหม
เออ
อืมแล้วยายก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวมาเลี้ยงลูกกี่คนนะ
หกคน
หกคน เลี้ยงคนเดียว
เลี้ยงคนเดียว
เป็นไงตอนนั้นเป็นไงเหนื่อยไหม
ก็ลำบากสุดๆน่ะแต่ก็สนุกดี
<laughs> สนุกอะไร
เพลิน
ฮะ
ทำงานเพลิน
ทำงานเพลิน เหรอ
<laughs> ไม่ไม่ไม่รู้สึกเหนื่อยนะไม่รู้สึกลำบากด้วยโอ้ยแต่ ก็ลำบากสุดๆน่ะ
แต่ก็ลำบากสุดๆลำบากยังไงบ้าง
อะไรอะไรต้องทำเองทั้งนั้นคิดเองทำเองทุกอย่าง
คือแบบว่าเราก็ต้องเป็นทั้งพ่อทั้งแม่ให้ลูกๆอย่างเงี้ยเหรอ
ก็นั่นน่ะปลูกเองขายเอง
อ๋อคือคือที่สร้างบ้านเนี่ยคือสร้างด้วยตัวเองด้วย
เก็บเองไง
เหรอก็ต้องเลี้ยงลูกหกคนเนี่ยนะยังมีตังค์ไปสร้างบ้านอีกเหรอ
ก็นั่นน่ะสิ
น่าทำไง
ก็ไปขายของปากน้ำไง
อ๋อขายของบางน้ำ
ขายเที่ยวนึงก็กำไรเที่ยว
เพราะ
พอโป่งมันตายไอ้จิ๋วได้สองขวบข้างบ้านอ่ะข้างบ้านอ่ะลูกเขามันจะแก่กว่ามันก็มาเก๊ไง
อ๋อ
ก็ลากมีดลากไม้จะล่อกันน่ะสิ
อืม
พอรู้เขาเลยเลิกขายเลย
อืม
เลิกขายแล้วทีนี้ทำไมอ่ะกลับมาอยู่บ้านก็มาปลูกผัก เลิกขายก็ต้องเอาไอ้จิ๋วไปทิ้งไว้ปากน้ำให้โกเลี้ยง
อืม อ๋อ
ตอนตอนนั้นมันมันหลายคนไงเด็กๆมันหลายคนเขาก็จะมาแบ่งเอาไปเลี้ยงให้มันเบาอ่ะทีแรกก็จะไม่ให้อ่ะตอนหลังก็จะให้ไปเอากลับ
อืม อืม
เขาบอกถ้ามึงมาเอากลับไม่ต้องมาอีกแล้วนะเขาไม่
เหรอ
ก็เลยไม่เอากลับ
เออ
ปล่อยให้เขาไป
เออ
ก็เลยไปอยู่ปากน้ำสองคนเหลือเหลือทางนี้สี่คน
อืม
ก็เลี้ยงมาสี่คนเนี่ย
อืมแต่ถ้าเกิดแบบกงยังอยู่กงก็ช่วยดูได้ใช่ไหมเพราะเราต้อง
อ้าวเขาก็อยู่เขาก็ดูเด็ก เราก็ไปขายอยู่ทางโน้นอยู่ทางนี้
อ๋อ ก็เราไปขายได้ นี่อ่ะแล้วพอไม่ได้ไปไม่ได้ไปขายตลาดแล้วอย่างนี้ก็แบบว่าตังค์ก็ได้น้อยลงดิ ชีวิตก็เปลี่ยนเลยดิ
เปลี่ยนสิ
ยายถือว่าเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ที่เก่งไหม
เราดูตัวของเราเองไม่เห็นหรอกต้องต้องคนอื่นดู
อ๋อ อ่ะยายเก่งนะยายเก่งอ่ะตอนนั้นโอเคยายเก่ง สุดยอดอ่ะสุดยอด ก็วันนี้มีสปอนเซอร์มาจาก อ่า Bosch ครับเป็นเครื่องตีแป้งอเนกประสงค์ MUM Series สอง ถ้าใครอยากได้นะฮะฟังดีๆนะให้คุณทำปาท่องโก๋ รูปพวงมาลัยวันแม่ แบบนี้เลย เอาเหมือนอย่างนี้เลยฮะทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปปาท่องโก๋ของคุณนะฮะลงมาในคอมเมนต์ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok หรือ ไอ จี ได้หมดเลยเดี๋ยวเราจะคัดเลือก ที่ดีที่สุดหนึ่งคนเท่านั้นเอาไปใช้ฟรีเลย ส่งกันมาเยอะๆนะฮะรอรอดูอยู่ เดี๋ยวให้ยายช่วยตัดสินด้วยครับ